ชัมบาลา ในภาษาทิเบตหมายถึง ดินแดนอันบริสุทธิ์ โดยเชื่อกันว่าเป็นดินแดนแห่งอุดมคติ หรือสวรรค์ของมนุษย์ เป็นความเชื่อทางศาสนาพุทธนิกายมหายาน แต่ทั้งนี้ก็ยังมีข้อกังขาว่าแท้จริงแล้วชัมบาลานั้นมีอยู่จริงหรือไม่ และจากการค้นพบเขตอนุรักษ์ธรรมชาติย่าติง ที่อยู่บริเวณชายแดนมณฑลเสฉวน กับมณฑลยูนนานนั้น ด้วยสภาพภูมิประเทศอันตระการตา ร่วมด้วยภูเขาหิมะ ชาวทิเบตจึงเชื่อว่าหากจะมีชัมบาลาที่ไหนสักแห่ง ก็คงไม่พ้นที่นี่ สวัสดีครับ ผมเฟรมพานุพงศ์นะครับ กับพอดแคสต์ อี พี ที่สอง ที่จะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องชัมบาลา ท่านผู้ฟังเคยมีประสบการณ์ที่ได้เคยทำความผิดพลาดในอดีตบ้างไหมครับ ในบางสิ่งเราก็ได้แก้ไข ในหลายอย่างก็เลือกที่จะปล่อยผ่านไป แต่ความรู้สึกจริงๆนั้นน่ะมันก็ไม่เคยหายไปจากใจเรา ชัมบาลานำแสดงโดยซันนี่และอนันดานะครับ สองตัวละครที่ต่างมีปมในใจ หลังจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนนะครับ คือซันนี่เนี่ยต้องการเดินทางไปทิเบตเพื่อไปตามหาชัมบาลาตามคำขอของแฟนสาวที่กำลังป่วยอยู่ โดยมีอนันดาพี่ชายที่ไม่ได้เรื่องของเขาเนี่ย เป็นคนที่แบบเมาทั้งวันกวนตีนคนอื่นไปเรื่อย ไม่เคยฟังความคิดเห็นของคนอื่น ไม่เคยรับฟังความรู้สึกของคนอื่น แต่มันอาจจะมาด้วยจากเหตุผลที่ว่าแฟนสาวของเขาได้เสียไปก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งคู่ออกเดินทางโดยมีไกด์ชาวทิเบตเป็นผู้นำทาง คือระหว่างการเดินทางเนี่ยเราจะเห็นความมุ่งมั่นของซันนี่ที่ต้องการทำเพื่อแฟนสาว เพราะว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยตัวเขาไม่ได้มานะครับ ปล่อยให้แฟนสาวของเขาเนี่ยเดินทางมาทิเบตคนเดียว ขณะที่อนันดาก็ยังคงไม่เคยศรัทธาอะไรเลย แต่ในเรื่องเนี่ยมันจะค่อยๆมีจุดเปลี่ยนและจุดที่หักมุมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองไปหาชมกันได้นะครับ ที่สำคัญเลยคือหนังเรื่องนี้ภาพสวยมากบรรยากาศวิวที่ทิเบตเนี่ยคือคือมันสวยจริงๆอ่ะผมเนี่ยยังอยากไปเลยนะ โดยเฉพาะเพลงประกอบตอนจบของเกซี่คาเฟ่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันเข้ากับหนังมากอะ แล้วก็ในตอนจบนะครับเขาก็จะได้เฉลยว่าชัมบาลาในเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างไร แต่ว่าสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยชัมบาลาเนี่ยในความหมายจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นสถานที่ที่ แบบอยู่ในใจเรามากกว่านะครับ หรือแบบอาจจะหมายถึงความรู้สึกในใจของเราก็ได้นะ เพราะถ้าเราไม่มีความทุกข์ใดๆแล้วเนี่ยทุกที่มันก็คงเป็นสวรรค์ในใจเราได้ แล้วมันแบบสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกของตัวละครในเรื่องได้เลยนะครับว่าตัวละครมีการพัฒนาความรู้สึกไปเป็นอย่างไรบ้างนะ หลังจากที่เขาได้ยอมรับและสารภาพในสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดไป ก็อย่างที่ผมได้พูดไปตอนต้นแล้วครับว่าทุกคนก็ต้องเคยมีประสบการณ์ที่เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นเลย มันจะมีคำพูดคำหนึ่งที่ไกด์ชาวทิเบตได้พูดนะครับว่า จะผิดมากหรือผิดน้อยมันก็ไม่เท่ากับว่าเราได้สำนึกผิดหรือเปล่า ขอบคุณครับ